ในแวดวงโหราศาสตร์ขณะนี้ต้องยอมรับว่าชื่อเสียงของหมอดูอีทีหรือซุยซุยวิน หมอดูหญิงใบ้ชาวพม่าวัย 42 ปี นั้นกำลังเป็นที่กล่าวขวัญและโด่งดังมากๆ ในเรื่องของการทำนายทายทักดวงชะตาที่แม่นยำ รวมไปถึงการพยากรณ์ดวงชะตาบ้านเมืองได้ราวกับตาเห็น ซึ่งมีนักการเมืองและคนดังจากทั่วโลก ลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบิน เดินทางไปดูดวงกับเธอถึงประเทศพม่ามาแล้วมากมาย เรื่องนี้ทำให้ตานิรติสายผู้บริหาร Miracle Channel ช่องทีวีของกันตนา เกิดปิ๊งไอเดียที่จะติดตามการดำรงชีวิต พร้อมแกะเรื่องราวชีวิตจริงของหมอดูอีทีถ่ายทอดผ่านรายการคนเหนือโลก ในสไตล์ของบทละครที่มีความยาวทั้งหมด 12 ตอน ทั้งนี้ที่นำเสนอในรูปแบบละคร เพราะต้องการสร้างอรรถรสให้กับผู้ชมในการติดตามเรื่องราว โดยมีกำหนดออกอากาศตอนแรกทางช่อง Miracle Channel ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ก็เป็นช่อง Miracle ก็เป็นช่องที่เกี่ยวกับเรื่องของความปาฏิหาริย์ความ น่าสนใจของเรื่องของกฎแห่งกรรมอยู่แล้วนะครับ และสิ่งตรงนี้เราเห็นว่าทางคุณหมอเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกับ ทำให้เราได้รู้ในทางเดินเกี่ยวกับทางพุทธศาสนาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราได้รับเกียรติแล้วก็ได้ความเมตตาจากท่านเนี่ยให้ ทำชีวิตท่านนะฮะแต่ไม่ใช่เฉพาะแค่ท่านคนเดียวนะทางคนไทยอีกประมาณ10 กว่าราย10 กว่าท่านเนี่ยที่เป็นผู้เหนือโลกเนี่ยนะครับ เราก็ทำด้วยครับ
สำหรับอัตราการดูหมอกับหมอดูอีทีนั้น คิดค่าบริการครั้งละ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 30,000 บาท และต้องต่อคิวยาวหลายเดือน แม้หมอดูอีทีจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากการดูดวง แต่เธอมีจิตใจงดงาม แบ่งรายได้ส่วนหนึ่งจากการดูดวง
ของ Miracle Channel เนี่ยครับก็คือว่าฉลองครบ
นำไปก่อสร้างโรงพยาบาลชุมชนขนาดกลางมูลค่าประมาณ
4 ปี
100 ล้านบาท ในนครย่างกุ้งประเทศพม่าเพื่อช่วยเหลือและรักษาชาวพม่าผู้ยากไร้
อาจารย์เชิญครับ รวมไปถึงดรธัญธรชูกลางกลั่นแกล้งกับวิธีขยำกระดาษนะ